สวัสดีค่ะ สุทธิมาศใบบัวทองนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านหมู่ที่2ตำบลกระทุ่มนะคะอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ชื่อบ้าน ตำบลบ้านกระทุ่มนะคะ หมู่2บ้านกระทุ่มอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็พามาพบกับท่านผู้ใหญ่นะคะ ท่านผู้ใหญ่เจนจิลานะคะ จะมาพูดถึงการเพาะเห็ดนะคะ ก่อนจะ พูดคุยกับท่านผู้ใหญ่เจนจิลานะคะ เราจะมีท่านผู้ใหญ่คนเดิมนะคะ ก่อนท่านผู้ใหญ่เจนจิลา ท่านก็คือท่านผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะคะ
ทบแสนสุข
ท่านผู้ใหญ่ทบแสนสุขให้มาเล่าถึงการทำเห็ดของหมู่บ้านนี้นะคะ เชิญค่ะ
ผมก็สั่งก้อนมาเป็นก้อนมาเลยนะฮะไม่ได้ทำตั้งแต่ต้น แล้วมาก็มากองไว้แล้วก็พอเชื้อมันลามไปถึงเนี้ยถึงก้นเนี่ยแล้วก็เปิดจุกออกแล้วก็เริ่มรดน้ำได้ประมาณ 3-4 วันมันจะเริ่มโผล่
จิลามีส่วนช่วยอะไรบ้างคะในการทำเห็ดของหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ช่วย สนับสนุนหางบมาแล้วก็ได้งบจากพัฒนาชุมชนก็มาทำแล้วก็จะมีวิทยากรมาสอนเราก็มาทำขายในชุมชนเนาะ
อืม อืม
ก็คือทำขายแล้วเราก็ขายกันเองในชุมชนแล้วก็ไปฝากร้านค้าขายใกล้เคียงในหมู่บ้านด้วยนะคะ
อ๋อแล้วการทำเห็ดเนี่ยคือเราไม่ได้ทำแค่หมู่บ้านหมายถึงว่าหมู่บ้านหลังเดียวเนี่ยไม่ได้ทำทุกหมู่บ้านไหมคะ
ตอนนี้
หลังอื่นไหม
มีหมู่บ้านขยายที่ว่ามีหมู่บ้านพัฒนาเพิ่มเขามาศึกษาดูงานที่นี่แล้วก็เขาขยายไปอีกโรงหนึ่งซึ่งว่าเป็นเห็ดคนละยี่ห้อคนละพันธุ์กับเรา
คนละอย่าง
อืม
ก็เห็ดคนญี่ปุ่นค่ะตอนนี้เขากำลังทำอยู่ที่หมู่2เนี่ยค่ะ
อ๋อและทั้งหมดนี้เรามีกี่สายพันธุ์คะเห็ดเนี่ย
มีเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็เห็ดคนญี่ปุ่นตอนนี้
อืมอันไหนราคาแพงกว่ากันคะเนี่ย
ขยายไป
อันนู้นไป
เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าลักษณะการทำการปลูกอะไรจะเหมือนกันหมดเลยการเพาะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ราคาส่งราคา ไม่เหมือนเขาก็สั่งก้อนมาเหมือนกันเขายังไม่ได้คือเหมือนเพิ่งจะเริ่มยังไม่ได้เพาะเอง
อ๋อ อืมแต่ ต้นทุนนี้ก็คือ
ต้นทุนจะสูงกว่าแล้วก็ราคาขายก็แพงกว่า อันนี้จะถูกกว่าหน่อย
อ๋อ อันนี้เราก็เก็บทุกวันตอนเช้าเราก็ตื่นมาเก็บเห็ดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่ดูแลอยู่
อ๋อแล้วทีนี้เวลาเราส่งขายนะคะ เราไปส่งเองหรือว่าเขามารับ
ไม่ได้ไปเขาก็จะสั่งมาลูกทำงานอยู่โรงงานนครหลวง
สั่งมา ลูกทำงานอยู่โรงงานแล้วบางครั้งก็ไปฝากร้านค้าใกล้บ้าน
ฝากร้านค้านี่บ้าง
ขายบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็จะเก็บไปกองทุนของหมู่บ้านเนาะเป็นกองกลาง
แล้ว แล้วมีใครมาดูของเรามั่งไหมคะหมายถึงว่ามาศึกษาดูงานของหมู่บ้านเราไหมการทำเห็ดเนี่ยค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ก็มีตอนเอ็นมาครั้งแต่เขามา คนหรือสองคนแค่นั้นเอง
มาดู
เขามาดูว่าทำยังไง
กันเองก็คือหมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ
เริ่มต้นแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำเริ่มต้นหรอกผมซื้อก้อนมา
และจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยทำไมเราถึงได้มาเพาะเห็ดกันคะหมู่บ้านของเราเนี่ย
ก็ได้งบประมาณจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนาะมีวิทยากรมาสอนแล้วเราก็เอา30ครัวเรือนเนี่ยที่เราคัดไปอ่ะเข้าอบรมแล้วเราก็มาทำ เห็ดนางฟ้าภูฐาน
ค่ะแล้วเราจะมีการต่อยอดอะไรอีกไหมคะ หมายถึงว่าทำอันนี้แล้วจะต้องไปทำอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหม
ก็ตอนนี้ก็จะมี ทำอยู่ก็มีไข่เค็มเนาะที่เขามาสอนล่าสุดที่ว่าหลังจากเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเขาก็มาสรุปผลแล้วเขาก็มาทำส่งเสริมอาชีพไข่เค็มให้กับหมู่บ้านหมู่2กระทุ่มอีกนะคะ
แล้วตรงนี้มีให้เราชมไหมคะการทำไข่เค็ม
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าตอนนี้เขาหยุด
อ๋อ
เพราะว่าอากาศมันร้อนมันทำแล้ว
ท่านผู้ใหญ่คะโรงเห็ดที่เราทำเนี่ยเราทำกันเองหรือว่าใครมาช่วยเราทำคะ
อ๋อได้งบประมาณมาจากพัฒนาชุมชนแล้วก็มาทำกันเอง
งบประมาณ
ได้งบเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนั้นได้งบเท่าไหร่
อันนี้ให้มา2,000
2,000
แต่ผมมีของเก่าอยู่
2,000 โรงเรียนนะคะ
พอไหมคะ 2,000พอไหม
อ๋อไม่พอค่ะ
ครับผมมีของเก่าอยู่ผมทำบ้างแล้ว
ก็เอาวัสดุที่เหลือใช้จากหมู่บ้านเนี่ยเอามาต่อเติม
อ๋อมีวัสดุเหลือใช้ก็เลย
2,000ไม่สมบูรณ์ดีก็คือว่าเราต้องต่อเติมให้สมบูรณ์
ไอ้ที่ทำครั้งแรกมันออกไปโน่นด้วย
ก็คือช่วยกันทำเอง
ช่วยกันทำเองค่าแรงไม่
ครับ
คนในหมู่บ้านนะคะ
เสีย ค่ะ คนใน30ครัวเรือนเนี่ยช่วยกัน
ใช้ระยะเวลานานไหมอะทำโรงเรือนนี่ก็ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่นานไม่นาน
วันนึงจะนั่นก็เต็มที่2 วันค่ะวันเดียวอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็2 วัน
พอทำเสร็จแล้วเราก็เริ่มเอาเห็ดมาลง
สั่งเห็ดมาลง
ครับ
กี่วันนะคะถึงจะได้เห็ดออกมาจำหน่ายอะค่ะ
ก็ มันแล้วแต่ตอนที่เขามาส่งถ้ามันขาวเยอะเราก็ไวนะ
เอามาเลี้ยงก่อนแล้วรดน้ำกี่วัน
เราก็ เลี้ยงแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวมันก็ออกเลย
ค่ะ ก็คือประมาณวันสองวันเราก็ได้เก็บเห็ดได้แล้วเหรอคะ
ครับประมาณ 4-5 วัน
4-5 วัน4-5 วันนี่ขายได้วันละเท่าไหร่คะ
ประมาณ
วันแรกๆยังไม่ได้มากครับ2 โลโลนึงมั่ง
2 โลนี่กี่บาท
2 โลก็มันโลละ60
โลละ โลละ60ก็ 120 บาท
บาทครับแต่ว่าทำเป็นแพ็คแพ็คละครึ่งกิโล30 บาท
เพราะมันจะง่าย
ส่งไปโรงงาน
แล้วบ้านอื่นล่ะคะเขาทำกันไหมอะแบบ
ก็ตอนนั้นเราก็แต่เขาไม่ได้ทำขายไงก็คือ30ครัวเรือนเราก็แบ่งเนี่ยหัวเชื้อเนี่ยไปให้
ส่งเสริม ค่ะ
แพ็คหนึ่ง16
ทำกัน
ก็คือเหมือน
ก้อน
หลังจากที่อบรมแล้ว
กับว่าส่งเสริมให้เขาทำด้วย
ไปทำกินกันเองนะ
คือให้ทำเป็นแล้วก็ทำกินเองอะไร
ก็คือเขาต้องมาเรียนรู้กับเราก่อนว่าทำยังไงแล้วเราก็เอาหัวเชื้อให้เขาไปใช่
เรียนรู้ก่อน
ครับ
ไหมคะ
มาร่วมโครงการตอนวิทยากรมาสอน30ครัวเรือนก็แจกจ่ายไปหมู่บ้านไอ้หลังคาเรือนละ16ก้อนให้เขาไปทำกินกันเอง
แล้ว30ครัวเรือนเนี่ยของเราที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคิดว่า คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เนี่ยที่เขาได้ตรงเนี้ยไปอะค่ะได้ทุกครอบครัวไหมทุก30ไหม
ไม่30
เหรอคะประมาณเท่าไหร่ล่ะเกิน80ปะ
คงไม่ทั้งหมด ก็ประมาณ80เนาะ เพราะว่าอย่างกล้วยเบรกแตกนี้เขาก็มีคนสั่งแล้วเขาก็ทำขายได้เรื่อยๆแล้วอย่างไข่เค็มมาตอนปีใหม่เราก็ทำขายเยอะ ทำขายได้เยอะอยู่เพราะคนสั่ง
ส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเป็นกล้วยเบรกแตกแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเห็ดหรือเปล่าคะ
แล้วก็น้ำยาเนี่ยก็ส่ง
ใช่ น้ำยานี่ด้วย
3 อย่างน้ำยาเนี่ยก็ส่งแล้วก็จะมาช่วยกันกวนแล้วก็ขาย
อืม
เอาไปแบ่งกันใช้ที่เหลือก็ขาย
ขายได้เยอะไหมอะคะ
ไว้เป็นกองกลาง ก็ได้สักพันกว่าบาท
1,000 กว่าบาทต่อเดือน
ไม่ต่อทั้งหมดเพราะว่าร้านนั้นเขาก็จะมีมาให้เราไม่เยอะ แล้วพอช่วงหลังเราไม่ได้ทำเนื่องจากว่าส่วนใหญ่จะไม่ทำการเกษตรก็เลยต้องหยุดไป แล้วบางใกล้เคียงเขาก็ทำกันด้วยเราก็เหมือนขายไม่ดีเท่าไหร่ เพราะมันทำกันหลายหมู่บ้านเหมือนกันที่มหาราช หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละ
แล้วมี จุดที่ว่าเราจะสามารถจะต่อยอดจากตรงเนี้ยเราคิดว่าเราจะต่อยอดอะไรไปอีกไหม เพื่อที่แบบจะให้มันมีมากกว่านี้
ก็คิดอยู่อะ
ค่ะคิดว่าจะทำอะไรต่อ
ที่ว่าทำอะไรที่มันตลาดรองรับอะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทำแล้วตลาดมันไปไม่ค่อยได้ แต่ที่ยั่งยืนทั้งหมดเลยก็คือกล้วยเบรกแตก
แต่ก็ ค่ะ
ที่ทำกันอยู่นะ
ค่ะ
เขาก็จดทะเบียนโอท็อปแล้ว
ส่งที่ไหนคะ
ก็คือ คนสั่งมั่งไปฝากขายที่อำเภอบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ขายในหมู่บ้านบ้าง
วัตถุดิบเนี่ยก็คือเป็นของในหมู่บ้านเราเอง
ของในหมู่บ้านเนี่ยอย่างบ้านลุงเขาปลูกเห็ด
นี่ของผม
อ๋อ
เราก็มาซื้อที่นี่ไปแต่ถ้าเขาสั่งเยอะแล้วเขาจะไปเอาข้างๆหมู่บ้าน
ปลูกให้เยอะกล้วยหอม
หมู่บ้านใกล้เคียง
ก็คือลงทุนไม่เยอะเพราะว่าเรามีของเราอยู่
ใช่
ข้าวหวีหนึ่งปกติลุงเขาขาย
ค่ะจากการที่เราได้สัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่ทบนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านเดิมนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านเจนจิลาเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าจากโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะคะปี 57 ได้นำมาพัฒนาหมู่บ้านของหมู่2ตำบลกะทุ่มนะคะในการทำเห็ดไม่ว่าจะเป็นการทำเห็ดการทำกล้วยเบรกแตกแล้วก็การทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ทำให้หมู่บ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ช่วยให้ ครัวเรือนทั้ง30ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงาน
แต่ถ้าเกิดอาชีพเสริมแบบนี้มันก็ต้องมีตลาดรองรับเนาะถึงจะยั่งยืน เพราะทำไปขายไม่ได้
ก็ปัญหาเศรษฐกิจ
ดีอ่ะแต่ก็มีอันไหนที่มันตกเกณฑ์หรือว่ามันไม่เข้าเกณฑ์เราก็มาปรับ อย่างเช่นว่า ด้านวัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ยเราก็มาปรับตรงนี้ หมู่ 5บ้านนาที่เป็นหมู่บ้านที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงคือเกี่ยวกับโรงสีข้าวชุมชน
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มต่างๆกลุ่มออมทรัพย์กลุ่ม น้ำพริกอะไรของเขาอ่ะแล้วก็ทำน้ำยาอเนกประสงค์
ตอนนี้เราไปดูของเขาแล้วเราได้นำแนวคิดหรือเราได้เอาอะไรกลับมาปรับใช้กับ
ก็มาปรับค่ะอย่างน้ำยาอเนกประสงค์นี่ก็ส่วนใหญ่ก็30ครัวเรือนก็ทำกัน
นี่ต้องใช้น้ำ300 ล้าน
เขาเผลอต้องฉีดบนหลังคาอีกมันร้อนมาก
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไปดูที่บ้าน
นี่อากาศมันร้อนมันจนแบบไม่อยากทำอะไรเนาะ
ไม่อยากจบนะแล้วร้อน
ใช่ แต่ปกติ
คือร้อนนี่เป็นข้ออ้างของทุกเรื่องได้หมด ไม่มีผิดเลย
เยอะแล้ว
พี่ว่าไงเนี่ยไม่เห็นคน
แม่เป็นเด็กบ้าง
ประจำ
เขาจะทำ
เหมือนทุกบ้าน
แดงค่ะ
ชุมชนคนไทยเรารวมใจสามัคคีมีสิ่งดีดีเอื้ออารีต่อกันเราจึงพึ่งตนสู้อดทนแข่งขันร่วมด้วยช่วยกันสร้างเศรษฐกิจชุมชนข้าวปลาอาหารรอบรั้วบ้านมีพร้อมมูลทุกสิ่งเกื้อกูลให้สมบูรณ์พูนผลจึงมีพอเพียงเรื่องเสบียงเลี้ยงตนที่เคยขัดสนก็หลุดพ้นทรมานเราภูมิใจที่ได้กู้ศักดิ์ศรีไม่ใช่เศรษฐีแต่มีกินทุกบ้านก็กู้ชีวิตพ้นวิกฤตเหตุการณ์องค์พระผู้บานพระราชทานแนวทางในหมู่ญาติมิตรเศรษฐกิจชุมชนเพราะเราพึ่งตนจึงไม่มีคนขัดขวางไม่โลภไม่หลงทรัพย์ก็คงไม่จางพ่อค้าคนกลางมีท่าทางเกรงใจ
ชุมชนคนไทยเราร่วมใจสามัคคี มีสิ่งดีๆเอื้ออารีต่อกัน เราจึงพึ่งตนสู้อดทนแข็งขัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างเศรษฐกิจชุมชน ข้าวปลาอาหารรอบรั้วบ้านมีพร้อมมูล ทุกสิ่งเกื้อกูลให้สมบูรณ์พูนผล จึงมีพอเพียงเรื่องเสบียงเลี้ยงตน ที่เคยขัดสนก็หลุดพ้นทรมาน
เราภูมิใจที่ได้กู้ศักดิ์ศรีไม่ใช่เศรษฐีแต่มีกินทุกบ้านก็กู้ชีวิตพ้นวิกฤตเหตุการณ์องค์พระผู้บานพระราชทานแนวทาง
ในหมู่ญาติมิตรเศรษฐกิจชุมชนเพราะเราพึ่งตนจึงไม่มีคนขัดขวาง ไม่โลภไม่หลงทรัพย์ก็คงไม่จางพ่อค้าคนกลางมีท่าทางเกรงใจ